วัสดีค่ะ อันนี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้ พอดีเดินข้ามรถเข็นมาสัญญาณมันขาดขาดหายหายก็เลย ข้ามมาอีกฝั่งก่อนค่อยนี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นน้ำเต้าแล้วก็แคนาเหมือนกัน แล้วก็แบบนึงค่อนข้างที่จะร้อนพระอาทิตย์มันกำลังจะตก อันนี้เป็นต้นแคนา ก็สำหรับคนที่จะเอาไปปลูกให้ร่มเงานะคะ จะหน้าร้อนอยากมีร่มเงา ก็แนะนำเป็นแคนาได้ค่ะ ที่สำคัญมันจะมีดอกสีขาวๆ ถ้าใครเคยเห็น สามารถเอาไปต้มกินได้นะคะ ก็ไม่แพงนะ มีให้เลือกเยอะเลยเห็นปะ สุดลูกหูลูกตา แล้วก็เรากำลังจะพาดูฝั่งร้อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแคนาเหมือนกันนะคะ จะเป็นไซส์ที่สูง แนะนำเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ ถ้าจะปลูกระหว่างตัวบ้านกั้นระหว่างกลางก็ได้นะคะในโซนด้านนี้ ขออภัยในเสียงจักจั่นหรือจิ้งหรีดไม่แน่ใจนะคะนิดนึง อันนี้จะเป็นต้นชงโคนะคะ ฮอลแลนด์ ใบก็ถ้าหลายๆท่านเคยเห็นก็จะแบบแป๊บนึงนะคะหลานมาน้าออนไลฟ์สดอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ไหมใหญ่ใหญ่มากเลยนะ ค่ะ อันนี้ออไม่แน่ใจนะคะ ว่าดอกมันเป็นสีอะไร เพราะว่าน้องเพิ่งมา ถ้าถามเรื่องดอกน่าจะต้องถามพ่อ เพราะออยังไม่เคยเห็นดอกมันเลยนะคะจะพาไปดูต้นอะไรอีกดีเอ่ย แล้วก็จะเป็น อันนี้เป็นโซนด้านหน้าร้านนะคะ พื้นที่ออไม่มั่นใจว่ากี่ไร่เนาะ แต่จะมีเป็นโซนด้านหลังของร้านเนื้อที่ประมาณสัก10ไม่น่าจะถึง10ไร่เนาะ หรือถึงก็ไม่แน่ใจ ด้านหลังจะเป็นต้นเบาบับนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ถ้าพาเดินวันนี้ก็น่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เหงื่อออกแล้ว อันนู้นพระอาทิตย์กำลังจะตก พอดีวันนี้หลับค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าวันหยุดจะทำคลิปโปรโมทร้าน แต่ด้วยความที่เมื่อคืนเผลอไผลวันหยุดค่อนข้างที่จะไกลเนาะ ออพาดูแค่สักประมาณตรงนี้ดีกว่า นู่นเลยสุดลูกหูลูกตานะคะ อันนู้นจะเป็นโซนของต้นเบาบับ ถ้าหลายๆท่านสงสัยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแนะนำต้นเบาบับให้อีกทีหนึ่ง เหนื่อย ทุกคนมันค่อนข้างที่จะไกลด้วย